นะครับ ต่อมาเป็นวิชาหน้าที่พลเมืองนี่หนังสือเล่มนี้ นักเรียนเคยเปิดอ่านหรือยังครับ น้องอิ่ม ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 8 เรื่องน้องอิ่ม ให้นักเรียนอ่านตั้งแต่หน้าที่ 8 จนถึงหน้า 18 อ่านไปเรื่อยนะครับ วันละหน้าก็ได้ ช่วยให้ผู้ปกครองช่วยอ่าน หรือหนูถ้าเกิดอ่านได้ก็อ่านเอง วันละหนึ่งหน้า เพราะหน้าหนึ่งไม่ค่อยเยอะ นักเรียนก็ลองอ่านดูว่าน้องอิ่มเนี่ย ในเรื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีครูชื่ออะไร มีลุงพันลงชื่ออะไร และมีผอ.ตอนจบอ่ะ เขาพูดกับเด็กนักเรียนว่ายังไง และครูก็มีคำถาม 4 ข้อ เดี๋ยวครูจะให้เป็นหน้ากระดาษไป และนักเรียนก็ทำลงสมุด นักเรียนอย่าลืมอ่านก่อนนะครับ นักเรียนจะตอบไม่ได้นะ ต้องอ่านตั้งแต่หน้า 8 จนถึงหน้า 18 ลองอ่านดู ให้ปู่ย่าช่วยอ่านหรือหนู ช่วยปู่ย่าอ่านก็ได้เหมือนกัน ช่วยกันจะได้ทำเสร็จ และมีโจทย์ 4 ข้อในใบงาน จะมีเขียนไป และนักเรียนทำลงสมุดนะครับ ไม่ได้ทำลงหนังสือนะครับทำลงในสมุด ปกอ่อนและเขียนชื่อเขียนวิชาด้วยที่หนูทำมาครูจะได้รู้นะครับขอบคุณครับ